มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ต้องรอคอยกันนานกับใครที่ตามหา Honda CRV 2.0 S ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆ โอ้โห ราคาเงินสดเปิดมาต้องบอกว่าร้องว้าวเลยนะฮะ เพราะราคาเนี่ยถูกที่สุดในประเทศไทยแล้ว ไปหาเลยครับ รถประวัติมือเดียว วิ่งมา 150,000 กว่ากิโล สีขาวสวยใส รถสภาพเดิมๆ คู่มือพร้อมโอนให้กับลูกค้าโดยทันที คันนี้สวยจัดสุดๆ กับราคา 359,000 บาท ไม่บวกแวตด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิก โอ้โหครับมาดูภายในครับสวยไหมฮะ เบาะหนังเดิมๆ สวยๆ เลยลงตัวทรงสปอร์ตมากๆครับ คุ้มค่าคุ้มราคากับ SUV ที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งรถที่ต้องหลายคนต้องหามาใช้นะครับผมเป็นมือ 2 ราคา 359,000 บาท ตอนมือ 1 ล้านกว่าครับนะใครพร้อมไม่ต้องต่อแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีแวตให้แล้ว ไม่ต้องโอนอะไรนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวกับเงินสด 359,000 บาท ส่วนจัดไฟแนนซ์จองมาครับ 3,000 เดี๋ยวจัดถึงหน้าบ้านครับ ทุกจังหวัดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย เครดิตพร้อมมาเลยครับ ส่งเอกสารออนไลน์ก็ได้ครับ ง่ายๆที่นี่ครับ 2-3 วันรู้ผลนัดรับรถเลย ไม่ยุ่งยากครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วตัดสดมาเนี่ยเร็วกว่าจัดไฟแนนซ์ครับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่เอาที่สะดวกครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ต่างจังหวัดออกได้ครับ คุณไปหาเลยครับ ในจังหวัดของคุณกับราคาแบบนี้ สภาพมือเดียวป้ายแดงแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว และประหยัดด้วยนะ ใครสนใจคันนี้ CRV สวยๆ ปี 13 ด้วยนะครับ มาครับ ใครพร้อมกดมาเลย 0885845375 ขอคนพร้อมจองนะครับ หรือว่าพร้อมนัดไปดูรถครับ